โอ้โห ดาบแห่กันมาเป็นชุด แต่ว่ามาจากทางไหนล่ะเนี่ย ให้พี่โอ๊คอธิบายดีกว่าครับ โอ้โห พี่โอ๊คมาเยอะเลยครับ
ครับ อ๋อเดี๋ยวเอาตระกูลล้านช้างมาครับวันนี้
เหรอครับผม
ครับ
นี่คือตระกูลล้านช้าง
ครับเพราะว่า
ล้านช้างนี่คืออยู่
อยู่ทางจริงๆก็ตั้งแต่ ทางลาวทางอีสานทางเหนือ
อ๋อ
บางส่วนนะครับ
ถ้าเราเรียกว่าดาบทางลาวเลยได้ก็ไม่ได้นะต้องเรียกว่าล้านช้างนะที่เนี้ย
ก็ไม่ได้ต้องล้านช้างเพราะว่ายุคเขาเป็นยุคนั้นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยดาบล้านช้างเขาก็แบ่งสกุล
ครับ เหรอครับ
ว่าสกุลทางด้านหลวงพระบาง
อ๋อ
นะฮะหลวงพระบางก็แบบนี้
นี่สไตล์หลวงพระบางคืออย่างนี
นะครับ สไตล์หลวงพระบางแล้วก็สกุลเวียงจันทร์ก็ประมาณอย่างนี้
้ นี่สกุลเวียงจันทร์
เนี่ย มันอยู่ตรงนี้
อืม
นะฮะแล้วก็ สกุลจำปาสัก
จำปาสัก
นะฮะเขาก็จะเป็นเขาเรียกอะไรดาบทรงพริก นะมือจับทรงพริกนะฮะ
อ๋อพริก อ๋อที่เขาเรียกว่าด้ามพริกเนี่ยคืออย่างนี้เหรอครับ
ด้ามพริกใช่ครับนะ
อ๋อ
แต่ของที่ผมชอบเนี่ยก็คือสกุลหลวงพระบางเนี่ยซึ่งดูแล้วแบบคล้ายๆดาบญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ครับ
นะแล้วก็ได้รับอิทธิพลทางจีนค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็นรูปมังกรเลย
ครับ อืม
นะเป็นลายมังกร แล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็น
ใช่ ท้ายด้วย
คล้ายๆ หงส์
ครับนี่ไงตรงท้าย
นะฮะ เป็นท้ายเป็นหงส์
นี่เลยโอ้โห
นะ เพราะพวกเนี้ยก็อายุประมาณ200กว่าปีขึ้น
ครับ
นะครับ
โหนี่ตรงนี้เขามีเหมือนดาบญี่ปุ่นเลยครับพี่โอ๊คเคย
ครับตรงนี้เป็นกระบังดาบนะฮะที่เขาเรียกว่าสึบะถ้าเป็นญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ ครับ
ไทยก็เรียกว่ากระบังดาบ
ทำเหมือนด้วย
นะครับทำเหมือน
โอ้ขอนิดนึง
นะ แล้วใบก็ยาว
นี่ขยับได้เหมือนของญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ครับ
คือเทคนิคเดียวกันเลย โอ้ไหนแล้ว
อืม ดูใบได้ไหมเนี่ย <laughs>
อยากดูใบอ่ะ อ่ะท้าทาย
อ่ะ
AI ใครเข้ามาก็ได้ดูเอาดูเลยครับ
อ่า ดูอันนี้นะ โอเค อันนี้ค่อนข้างยาว
ครับ
ยาวเห็นไหมมี เป็นร่องเลือดด้วย
อืม สวยมากใบสวยมาก
จะได้รู้ว่าเก่าจริงนะครับ
แล้วก็คือเหมือนญี่ปุ่นเออเหมือนดาบซามูไรเลยครับพี่โอ๊ค
อ่า คล้ายๆครับ คล้ายๆพวกดาบเวียดอะไรอย่างนี้ก็มีความเป็นญี่ปุ่นผสมนะฮะ
ครับ
ดาบเวียดของเวียดนามที่มีอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
อืม
สวยนะครับสวยนะครับ ให้ดูกันเต็มๆหลายเล่ม ถ้าเพื่อนๆสนใจเล่มไหน อยากให้พี่โอ๊คเล่าเรื่องราวแบบลึกๆ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ